สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV มาพูดเรื่องเศรษฐกิจในเขตยูโรโซนกันบ้างนะครับ อัตราว่างงานในยูโรโซนนั้นได้ปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับ นับตั้งแต่เริ่มมีการใช้เงินสกุลยูโรมา ตอนนี้อัตราว่างงานอยู่ที่ 10.8% นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาจาก 10.7% ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งพุ่งสูงขึ้นจากระดับ 10%ถ้าเปรียบเทียบในปีที่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นมันค่อยๆ ขยับขึ้นมาอย่างน่าเป็นห่วงทีเดียว หลังจากที่มีความพยายามที่จะแก้ปัญหาวิกฤตหนี้ภาครัฐในสเปน อิตาลี โปรตุเกส แล้วก็ กรีซนะครับ ถึงเวลาแล้วก็ยังมีปัญหาการว่างงานอยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นสัญญาณนะครับว่าตลาดแรงงานในยูโรโซนนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้มีการพัฒนาการดีขึ้นถึงแม้ว่ามีความพยายามที่จะแก้ปัญหาหนี้ภาครัฐ ท่ามกลางวิกฤตหนี้และภาวะปั่นป่วนวุ่นวายในตลาดการเงินด้วย ยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะฮะที่ยังไม่ได้มีโอกาสพูดถึงซึ่งเป็นปัญหาคาราคาซังของเศรษฐกิจในสหภาพยุโรป หลายเศรษฐกิจ สำหรับอัตราว่างงานในกลุ่มสหภาพยุโรป EU นะฮะอันนี้ใหญ่กว่ากลุ่มยูโรโซนนะฮะอันนี้คือกลุ่มสมาชิก EU ทั้งหมดเนี่ย 27 ประเทศเนี่ยอัตราว่างงานก็สูงนะอยู่ที่ 10.2% อันนี้ก็รวมกลุ่มยูโรโซนเข้าไปด้วย ซึ่งขยับขึ้นมา 0.1% นะครับจากเดือนมกราคม เพิ่มขึ้นจาก 9.5% นะฮะในเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว คราวนี้จำนวนผู้ที่ไม่มีงานทำถ้าคุณรวมเป็นจำนวนคนเลยเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ ใน EU ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มีอยู่ 24,550,000 กว่าคน ที่ไม่มีงานทำ ใน EU 24,550,000 กว่าคน แล้วเวลาไม่มีงานทำในต่างประเทศมันไม่เหมือนไม่มีงานทำในเมืองไทยนะฮะไม่มีงานทำในเมืองไทยบางทีสมมุติคุณจะ หารถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวขายหมูปิ้งคุณยังพอทำได้ แต่ว่าไม่มีงานทำใน EU นี่คือคุณต้องนั่งอยู่บ้านรอเงินจากภาครัฐนะมันแตกต่างกัน ในเขตยูโรโซนเนี่ยไม่มีงานทำถึง 17,130,000 กว่าคน 17,130,000 กว่าคน ที่ต้องมานั่งพึ่งพาเงินสวัสดิการจากภาครัฐทั้งที่ภาครัฐนั้นไม่มีเงิน นะก่อนหน้านี้มีการฆ่าตัวตายที่กรีซใช่ไหมมีคนมาชุมนุม คนที่ฆ่าตัวตายอายุ 77 ปี ต้องรอบำนาญจากทางราชการนะฮะเพราะว่าไม่มีรายได้อื่นหลงเหลือเลยจากช่วงที่ประกอบอาชีพ พอเขาไม่ได้บำนาญจากราชการเขาก็ฆ่าตัวตายคนออกมาชุมนุมสงสารกันเต็มเลยนะฮะคราวนี้ถ้าคุณไปดูในภาพรวมนะครับของ โลกตอนนี้อัตราว่างงานในประเทศอื่นๆเนี่ยแย่กว่าในกลุ่มสหภาพยุโรปไหม ไม่ได้แย่กว่านะครับ ดีกว่าถ้าคุณไปดูในสหรัฐนะฮะแล้วคุณไปดูในญี่ปุ่น อย่างไรก็ดีนะฮะทีนี้ถ้ามาเทียบเนี่ยว่าอัตราว่างงานประเทศไหนเนี่ยสูงสุดต่ำสุดในเขตยูโรโซนเนี่ย ออสเตรียต่ำสุดอยู่ที่ 4.2% นะฮะสูงสุดคือสเปน 23.6% สถานการณ์ด้านแรงงานในยุโรปนั้นยังย่ำแย่กว่าในสหรัฐและญี่ปุ่น อัตราว่างงานสหรัฐอยู่ที่ 8.3% นะฮะตัวเลขล่าสุดในวันศุกร์คืนนี้นะฮะแล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยอัตราว่างงานอยู่ที่ 4.7% ไม่ค่อยดีแต่ก็ยังดีกว่าสหภาพยุโรป เห็นภาพรวมของโลกในวันนี้เสาหลัก ในเอเชียยังแข็งแกร่งอยู่ ในสหรัฐกำลังฟื้นตัว ในยุโรปนั้น ยังไม่ฟื้นตัว ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ ให้ดูปก Nation สุดสัปดาห์นะครับ Nation Weekend นะครับผมไม่ได้ตั้งคำถามว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณทวีสอดส่องไปเจรจากับกลุ่มที่ อยู่ในขบวนการก่อเหตุการณ์ใน3จังหวัดชายแดนใต้หรือเปล่าหรือ5จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยนะฮะผมไม่ได้ตั้งคำถามเพราะว่าอาจจะมีการเจรจากันจริงก็ได้อาจจะมีความพยายามที่เจรจาผมนั่งลองคิดดูมันควรที่จะมีความพยายามที่เจรจาเพราะฉะนั้นถ้ามีการพบปะกันจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐแบบลับๆเพื่อเจรจากับกลุ่มต่างๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าจะดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาไปทำงานและเขาไปทำงานในส่วนที่น่าจะเป็นความรับผิดชอบของสสของพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้ แต่สิ่งที่ผมตั้งคำถามก็คือว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยหลังจากมีเหตุการณ์วางระเบิดคาร์บอม ที่โรงแรมรีการ์เด้นนะฮะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทำไมอยู่ดีๆหลังจากนั้นไม่กี่วันมีการปล่อยภาพออกมาและเสร็จแล้วพยายามที่จะโยงภาพที่ปล่อยออกมาไปถึงอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณ ไม่ได้เป็นทนายแก้ต่างให้กับคุณทักษิณแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเพียงความบังเอิญที่หลังคาร์บอมไม่กี่วัน ก็มีการปล่อยภาพออกมาแล้วพยายามที่จะโยงอดีตนายกและรัฐบาลปัจจุบันไปถึง กลุ่มก่อการร้ายโยงไปถึงปูโลโยงไปถึง BRN หลังจากวางระเบิดไม่กี่วัน คือพูดง่ายๆคุณใช้เหตุการณ์ในการวางระเบิดที่โรงแรมรีการ์เด้นเป็นเครื่องมือทางการเมือง ในการโจมตีรัฐบาล ไม่รู้จะวิเคราะห์มาอย่างไงนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นใช้ ความเสียชีวิตของคนเป็นเครื่องมือในการโจมตี รัฐบาล นะฮะภาพเก่าๆ เรื่องเก่าๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ควรจะมีการเจรจาเนี่ยกลับเอามาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองต่อ มันก็น่าแปลกนะฮะ มติชนนะครับ เกรียนตัวพ่อหน้ากากแมวคืออันนี้ เป็นการ เลียนแบบภาพยนตร์ V for Vendetta นะฮะ V for Vendetta ทุกคนใส่หน้ากาก เพื่อโค่นรัฐบาลในอังกฤษในยุคที่เป็นรัฐบาลเผด็จการเป็นภาพยนตร์นะฮะคนไหนยังไม่ได้ชมอยากจะให้ชมนะฮะ ดารานำแสดงหญิงก็คือนาตาลีพอร์ตแมน หนังดีมากนะฮะ V for Vendetta เมืองไทยต้องมี V for Vendetta ไหม คงจะยังไม่นะฮะคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดมีการขายหน้ากากคุณทักษิณผมคิดว่าก็คงจะขายดีอยู่พอสมควรคราวนี้จะให้ดูเล่มอื่นๆนิดนึงนะฮะว่ามีอะไรบ้างในวันนี้ประเด็นใหญ่ผมคิดว่าเรื่องของคตส.น่าสนใจคุณนามยิ้มแย้มให้สัมภาษณ์ทางเนชั่นเขากรุงเทพธุรกิจนะฮะคุณนามยิ้มแย้มแล้วคุณนามยิ้มแย้มเนี่ยบอกว่า เรื่องของการล้มคดีกตส.ต่างๆเป็นเรื่องอัปมงคล เป็นเรื่องดูม อย่างน้อยคุณนามยิ้มแย้มกล้าที่จะ defend งานของตนเอง คำถามก็คือว่าตกลงแล้ว 1. สถาบันพระปกเกล้ากล้าที่จะ defend ปกป้องงานของตนเองหรือไม่อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินกล้าที่จะปกป้อง defend งานของตนเองหรือไม่งานการยึดอำนาจนะฮะหรืองานเปลี่ยนไปในปัจจุบันแล้วแต่มุมมองนะฮะแต่เมื่อคืน enjoy มากดูการประชุมสภา อีกเรื่องหนึ่งที่จะชี้ให้ดูนิดนึงนะฮะ ก็คือใน คมชัดลึก คราวนี้ผมคิดว่าอีกสักประมาณ10ปีผมค่อยโตพอที่จะ วิเคราะห์ถึงเรื่องของธรรมกายเรื่องของศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม ผมอยากมีชีวิตอยู่รอดในสังคมไทยไปก่อนเพราะฉะนั้นผมจะไม่แตะเรื่องศาสนาแล้วกันนะผมแตะหลายเรื่องเหลือเกินก็จะเว้นเรื่องศาสนาไปแต่ว่าเข้าใจว่าคมชัดลึกไม่เว้นฮะ ฮือฮาโน้ตร่วมทำบุญธรรมกาย ผมพยายามตีความว่าตกลงแล้ว issue ก็คือว่า คนฮือฮาหรือคมชัดลึก ฮือฮา หรือเนชั่น ไม่ยอมรับว่าคุณโน้ตอุดม เป็นธรรมกาย มีปัญหากับธรรมกายหรือเปล่า นะฮะ Thailand's Evangelical Movement อีกสัก10 ปีค่อยวิเคราะห์ดีกว่าเรื่องของศาสนานะฮะยังอยากจัดรายการต่อไปนะมันมีหลายมุมหลายมิติ ซึ่งถ้าเริ่มมันก็ต้องวิเคราะห์ทุกศาสนาพร้อมๆกัน จากที่ดูกระแส feedback ในช่วงที่คุณคำ ผกาพูดถึง แค่ศาสนาพุทธนิดเดียวเนี่ยนะฮะ ผมยังถอยแล้วกันสำหรับเรื่องนี้ยังไม่แตะไม่ว่าจะเป็นธรรมกายไม่ว่าจะเป็น Evangelical Movement ในสหรัฐไม่ว่าจะเป็น ศาสนาอิสลามต่างๆนานาจะนิ่งไว้ก่อนแต่ว่า สงสัยเนชั่นก็ไม่นิ่งเรื่องนี้และผู้จัดการก็ไม่นิ่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าปฏิกิริยาจากอีกฝ่ายนั้นจะเป็นอย่างไร พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับ เรื่องนี้จะแตะคุณจักรภพให้สัมภาษณ์ประชาไทยเดี๋ยวจะมาดูคำพูดเต็มๆเลยฮะเป็นช่วงเป็นตอนแล้วว่าคุณจักรภพพยายามจะสื่ออะไรช่วงหน้าฮะประชาไทยส่งคนไปที่กัมพูชาสัมภาษณ์คุณจักรภพเป็นแขมีช่วงหนึ่งคุณจักรภพไปอยู่ที่ดูไบนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นผมไม่แน่ใจนะฮะไปมาหลายประเทศแต่ว่าตอนนี้พักอยู่ที่กัมพูชา คดีที่ FCCT ก็ไม่มีการดำเนินการฟ้องแล้วเพราะฉะนั้นคุณจักรภพก็สามารถกลับเมืองไทยได้แต่ว่าคุณจักรภพเลือกที่จะไม่กลับมาเมืองไทยให้สัมภาษณ์ประชาไทย มีเนื้อหาสาระมากมายนะครับคุณจักรภพบอกว่าเมืองไทยภายใต้กระแสปรองดองนั้นเป็นวาระพักรบ วาระพักรบนะฮะซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ทางเลือกที่3นะฮะและผมก็ใจคุณจักรภพพยายามที่จะบอกเลยว่าเขาจะเป็น ผู้นำในทางเลือกที่3เนี่ยนะฮะ ของการเรียกร้องประชาธิปไตยเกิดขึ้นแม้จะยังไม่เห็นรูปร่างหน้าตาที่ชัดเจนของทางสายนี้ แต่เขาเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่จะตั้งคำถามให้กับคนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยได้เลือกว่าจะสู้เพื่อเปลี่ยนสังคมไปเลย เปลี่ยนที่รากเหง้าของสังคมหรือสู้เพียงเพื่อ รวบสังคมมาเป็นของตนเอง ผมก็จะว่าเวอร์ชันแรกเนี่ยคือเวอร์ชันคุณจักรภพนะฮะสู้เพื่อเปลี่ยนสังคมเวอร์ชันที่2คือเวอร์ชัน คล้ายๆแบบในรัฐบาลในปัจจุบันปรองดอง นอกเหนือไปจากนั้นคุณจักรภพชี้ให้เห็นถึงบทบาทของนิติราษฎร์นะครับบอกว่าการเกิดขึ้นของนิติราษฎร์นั้นเป็นการสร้างความรู้สึกคุกคามให้กับฝ่ายอำนาจเก่าอย่างรุนแรงนิติราษฎร์เป็นกลุ่มที่ฝ่ายอำนาจเก่านั้นกลัวมากกว่านปช.และคุณทักษิณด้วยซ้ำทุกครั้งที่นิติราษฎร์นั้นออกโรงมีความเคลื่อนไหวจะมีการยอมจากฝ่ายอำนาจเก่ามากมากในเรื่อง ในทุกมิติ มองต่อไปก็คือนิติราษฎร์เนี่ยกระตุ้นให้รัฐบาลและคุณทักษิณและเพื่อไทยเนี่ยต้องไปปรองดองกับอำนาจเก่าผู้ใหญ่กระตุ้นให้อำนาจเก่าต้องมาปรองดอง กับรัฐบาลนี้เพราะว่าอีกทางเรื่องหนึ่งน่ากลัวกว่า วิเคราะห์ได้ตรงประเด็นนะครับแล้วก็แน่วแน่มากผมยอมรับคุณจักรภพบอกต่อไปนะฮะมาดูกราฟิกกันนะฮะบอกว่า จุดอ่อนของระบอบประชาธิปไตยไทยตรงนี้ก็คือเรากระเฮี้ยนกระหือรือที่จะปรองดอง ไม่มีความอุตสาหะพอที่จะหาจุดตัดขาด ถ้าคนเรารอมชอมเร็วเรารู้ได้อย่างไรว่าเราทนได้แค่ไหน อันนี้ก็เป็นคำเตือนไปถึงรัฐบาล ถึงบรรดาเสื้อแดงที่สนับสนุนรัฐบาลนี้ คุณจักรภพพูดต่อนะฮะขบวนการเสื้อแดงที่กำลังต่อสู้อยู่นี้ เราต่อสู้เพื่อจะปลดปล่อยสังคมหรือคือให้เลือกนะฮะต่อสู้เพื่อรวบสังคมมาเป็นของเราแทน แล้วก็โขดที่3นี่ยาวนิดหนึ่งนะฮะ สายที่3คุณจักรภพว่ามันใหญ่ กว่าภาษาพูดใหญ่กว่านิติราษฎร์กลายเป็นความรู้สึกว่าไม่เอาทางโน้นแต่จะเอาทางนี้เวลาที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่นอกกรอบปัจจุบันนั้นคนจะเชียร์ทั้งๆที่การพูดแบบนิติราษฎร์ถ้าเป็นเมื่อ10 ปีก่อนหน้านี้จะกลายเป็นการเพ้อฝันคนไม่เอาด้วย ประการต่อมาคือคนเริ่มเชื่อมโยงกับคำนามธรรมเช่นสิทธิมนุษยชนเสรีภาพและโอกาส แต่คำที่เคยทำให้คนเชียร์เฮสมัยก่อนอย่างเช่นคนจนการต่อสู้ปฏิวัติโค่นล้มนั้นกลับไม่ได้รับความสนใจเท่าไหร่แล้วเหมือนว่าคนไปตั้งเป้าหมายไว้ไกลกว่าเมื่อก่อน ตอนนี้คือทำอย่างไรก็ได้ให้ไปถึงเสรีภาพทำอย่างไรก็ให้ไปถึงโอกาสทำอย่างไรให้ได้ไปถึงความเป็นคนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ในประเด็นนี้น่าสนใจว่าคุณจักรภพมองว่าสายที่3มันใหญ่กว่า สายที่3มันจะใหญ่กว่าหรือไม่กับเทียบกับสายที่2สายที่2คือสายคุณทักษิณกับสายนปช.ในปัจจุบันในรูปที่ปรองดองผ่านพรรคเพื่อไทยในรัฐบาลเนี่ย สายที่2ใหญ่กว่าสายที่3ในปัจจุบัน สายที่3จะใหญ่กว่าสายที่2เมื่อผู้นำของสายที่2เป่านกหวีด ให้เข้าไปรวมกับสายที่3แต่วันที่เป่านกหวีดมันยังมาไม่ถึง นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก และต้องเก็บไว้พูดในอนาคต อีกยาวฮะ นะฮะแล้วผมเชื่อว่าคุณจักรภพก็คงจะมีบทบาทอีกยาวในแบบที่มาจากต่างแดน เพราะว่าถ้าพูดแบบนี้กลับมาเมืองไทยก็คงจะยาก พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับมีโคดจากท่านวสันต์ ซ้อยพิสุทธิ์ครับ คำว่าดาวรุ่งในสภาคือคนที่หน้าตาดีพูดจาฉะฉาน มีความคิดแล้วก็มีอนาคตนะฮะคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเมื่อคืนนี้ผมได้ดูบทบาทในการลุกขึ้นยืนพูดถึงความปรองดองที่ต้องสร้างให้เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยผมยอมรับจริงๆว่าลีลาของคุณณัฐวุฒิเมื่อคืนนี้พิสูจน์เลยว่า นี่เป็นอนาคตผู้นำของประเทศได้ นะฮะเมื่อคืนนี้ผมฟังแล้วคุณณัฐวุฒิไปได้ไกลแน่นอนนะฮะเป็นดาวรุ่งของสภาของไทยเดี๋ยวจะมีการสรุปถึงเนื้อหาที่คุณณัฐวุฒิได้พูดถึงอีกครั้งนะฮะในสัปดาห์หน้าเพราะว่าเมื่อคืนนี้ เป็นดาวเอกเลย ดาวเอกของสภาสหรัฐก็มีนะฮะอยากจะให้เห็นภาพนิดนึงอยากให้รายการนี้มีหน้าที่ในการทำให้คุณรู้จักคนที่ยังไม่ดัง คนที่ยังไม่ดังในเมืองไทยแต่ว่าอนาคตจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยนะฮะก็มีอยู่2คนเนี่ย คือจำหน้าไว้ดีๆเพราะว่าพอลไรอันอยู่ซ้ายมือแล้วก็มาโกรูบิโอถัดมามาโกรูบิโอเนี่ยเนคไทแดงเนี่ย เป็นสวพรรค ริพับลิกันของรัฐฟลอริดา เขาเกิดในสหรัฐแต่ว่าพ่อแม่เขา อพยพมาจากคิวบา แล้วก็เป็นคนที่โอ้โหถ้าคุณได้ฟังพูด ได้ฟังมาโกรูบิโอพูดนี่คือโอบามาชิดซ้าย คุณอภิสิทธิ์ชิดซ้ายโอบามาชิดซ้าย รูบิโออย่างนี้เวลาพูดนี่ฟ้าแลบ เนื้อหาแน่นมาก แล้วก็หาเสียงด้วยฐานรากอนุรักษ์นิยมของพรรคริพับลิกัน แบบสไตล์เดิมๆสไตล์แบบภาคใต้ มาโกรูบิโอภายใน 12 ปีประธานาธิบดีมีหวังแน่นอนพอลไรอันนี่อาจจะได้มาเร็วนิดหนึ่งตอนนี้เขาเป็นสสพรรค ริพับลิกันเหมือนกันนะฮะรัฐวิสคอนซินแล้วก็เป็นคนที่มิตรรอมนี่อาจจะเลือกมาเป็นรองประธานาธิบดีก็ได้ พอลไรอันนั้นเป็นคนร่าง กฎหมาย แผนงบประมาณที่จะลดค่าใช้จ่ายลดรายจ่ายเป็นกฎหมายที่โอบามานั้นไม่ชอบเลย พอลไรอันก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีสหรัฐในอนาคต ของพรรคริพับลิกันไรอันกับรูบิโอจำชื่อสองชื่อนี้ไว้ให้ดีๆนะฮะ วันหนึ่งผมคิดว่าคนทั่วโลกจะรู้จัก Daily Quote วันนี้คนที่คนไทยทุกคนรู้จักนะท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญ ผมชอบคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์นะฮะผมชอบความ candid ของท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญคนปัจจุบัน ท่านบอกว่า นะฮะท่านบอกว่า ท่านได้รับเชิญไปพูดในงานนะฮะในช่วง ที่ผ่านมาท่านบอกว่าเห็นข้อบกพร่อง ว่าที่มาที่ไปนั้นจะได้คนที่มีคุณภาพเยี่ยมเป็นเรื่องยากที่มาที่ไปของตุลาการนะฮะเพราะไม่มีเหตุจูงใจให้เข้ามา เอาเฉพาะจากที่ศาลฎีกาก็ไม่มีใครอยากมาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วบางคนที่ถูกเสนอชื่อก็เป็นเพราะไม่ได้ยื่นการสละสิทธิ์อย่างเป็นทางการและไม่ได้อยู่ในที่ประชุมใหญ่ขณะที่การฟ้องร้องศาลยุติธรรมเองก็มีดาบอาญาสิทธิ์ในเรื่องของการละเมิดศาลแต่ทางศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่มี จึงได้ถูกด่ามากมายได้ยินมาว่ามีบางคนนั้นยืนชี้หน้าด่าตุลาการแต่ตุลาการเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะไม่มีอำนาจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นชีวิตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ลองฟังเสียงท่านวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญครับ
ในสถาบันศาลรัฐธรรมนูญ ข้อบกพร่องประการแรก ก็คือที่มาที่ไป ซึ่งเราจะได้คนที่มีคุณภาพ เยี่ยมนั้นยาก ยากมาก เพราะไม่มีเหตุจูงใจ ท่านจะสังเกตได้ว่า ที่มาจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา3คนนะฮะนี่ตามรัฐธรรมนูญมาจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา3คน มาจากที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุด2คน มาจากการสรรหาโดยวุฒิสภาอีก4คน เฉพาะที่มาจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา ไม่มีใครอยากมาครับ ไม่มีใครอยากมา บางท่านปรากฏว่า
ถ้าไม่มีใครอยากมาจริงๆก็ดีเหมือนกันนะฮะจะได้ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญ
ในสถาบันศาลรัฐ
พูดเล่นจริงศาลรัฐธรรมนูญมีดีแล้วผมเคารพตัวท่านวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ท่านกล้าพูดในความคิดเห็นแล้วก็ชัดเจนเคลียร์ดีมากมีจุดยืนที่ไม่มีใครสั่งได้ไม่มีใบสั่ง
ร่องประการแรก
แต่ประเด็นปัญหาคืออย่างนี้ฮะ กรรมเก่าของศาลรัฐธรรมนูญเยอะ การกระทำของศาลรัฐธรรมนูญในช่วงปี 49 50 51 เนี่ยมันทำให้ท่านวสันต์มาเป็นคนที่รับการวิพากษ์วิจารณ์ไปทั้งที่ท่านไม่ได้อยู่ในคณะที่ยุบพรรค หรือทำเรื่องอื่นๆที่ทำให้คนนั้นเกลียดศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่มี double standard จริงแล้วก็ไม่มีใบสั่งจริง ก็ยอมรับศาลรัฐธรรมนูญของคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ได้ Daily Pick ในวันนี้จะให้เห็นภาพของแท็กซี่เมืองไทยนี่เริ่มไม่ค่อยทันสมัยแล้วนะฮะนี่คือแท็กซี่นิวยอร์กฮะ น่านั่งไหมฮะ น่านั่งมากนะฮะของนิสสันรถรุ่น NV 200นะฮะ ของเฉพาะรัฐนิวยอร์ก สวยกว่า London Cab บางคนบอกแต่ว่าดู modern กว่าไปอีกแบบหนึ่งแต่บางคนก็ยังชอบ London Cab อยู่ แต่ผมก็ชอบแท็กซี่เมืองไทยอยู่เหมือนเดิมนะฮะขึ้นทุกวันนี่คือ NV 200 Nissan Taxi of Tomorrow ของมลรัฐนิวยอร์ก นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะครับ พบกันใหม่ในคืนวันจันทร์นะครับอย่าลืมติดตามรายการ World Update วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ